เอาละครับ เอาละครับกำไรมาอีก1ออเดอร์กำไรไหมกำไรไหมกำไรอีก1ออเดอร์ครับ สวัสดีทุกคนครับกับ Pro M Money Asset นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้กับ indicator ที่เราจะสามารถทำกำไรกับการเทรดออปชันกันนะครับ ในระยะเวลาเพียง 1 นาทีไม้เดียวไม่ต้องทบ โอเคไหม1ไม้เท่านั้นครับ ไม่มีการทบออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปรู้จักเครื่องมือตัวนี้กันนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการเข้าไปเพิ่ม indicator ที่ให้ได้แบบหน้าจอตรงนี้นะครับ โดยไปที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ กดตรงคล้ายๆกรรไกรหรือเปล่านะตรงนั้น 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลือกตรงตัวคำว่าตัวชี้วัดนะครับ ที่ผมวงไว้ให้ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็นะครับเราพิมพ์คำว่า BB ไปนะครับ เราจะใช้ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น indicator ตัวแรกนะแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่าให้ได้แบบในคลิปกันนะครับ ระยะเวลาในการตั้งค่าเนี่ย ตรงนี้เราจะตั้งเป็น 9 โอเคไหมครับ พวกเราเปลี่ยนจาก 14 เป็น 9 และข้างล่างนะครับ เปลี่ยนเป็น 1.5 ที่เหลือกดสมัครใช้งานสีเขียวด้านล่างได้เลย โอเคไหมครับที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะพอกดไปปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เครื่องมือหน้าตาอย่างที่ผมได้ละแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกหนึ่ง indicator นะครับก็ไปที่ตัวด้านล่างซ้ายเหมือนเดิมนะครับ พวกเราทุกคนตรงที่คล้ายๆกรรไกรนะครับที่ลูกศรชี้นะกดเหมือนเดิมเลยจิ้มเข้าไปเลือกคำว่าตัวชี้วัดนะแล้วพิมพ์คำว่า M A นะฮะ C D ตรงที่ผมวงไว้ให้ตรงนั้นนะครับ เราจะได้เครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะครับ MACD นะครับ ตัวนี้แล้วเราไปปรับค่าให้เลือกตัวล่างที่วงนะ แล้วเราก็เข้าไปปรับค่าตัวบนนะครับให้เหลือ 10 นะครับ ตัวกลางนะปรับ 10 ก่อนนะทำตามนี้เลยนะ ตัวกลางเหลือ 20 นะครับ และตัวล่างสุดเนี่ย 14 หลังจากนั้นเนี่ยเรากดสมัครใช้งานได้เลย โอเคไหมกดสมัครใช้งานได้เลย ทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่ามีเครื่องมือ 2 เครื่องมือของผมละนะครับ คราวนี้วิธีการเข้าออเดอร์เนี่ยเราจะดูอย่างไรนะครับ เราจะดูตัวแรกตัวหลักคือตัว BB นะหรือ Bollinger Band เนี่ยนะครับสังเกตดูว่าเราจะเข้าออเดอร์ที่มันมีลักษณะที่คล้ายๆ คอคอดนะคอคอดก็เห็นหัวขวดไหมขวดน้ำแล้วเป็นคอขวดที่มันแคบลงใช่ครับ เข้าที่แคบลงแล้วเราจะเข้าออเดอร์อย่างไร ก็เมื่อมีแท่งใหญ่แท่งหนึ่งต้องเป็นแท่งใหญ่นะที่ทะลุ Bollinger Band ขึ้นไปทะลุขอบออกไป แล้วเราจะ follow order ในออเดอร์ถัดไปนะครับและให้สังเกตด้านล่างด้วยว่า MACD เนี่ยมันเกิดการตัดขึ้นไหมและเป็นสีเดียวกันหรือเปล่าต้องดูว่าสีเป็นสีเดียวกันด้วยนะ ถ้าเราจะซื้อ buy มันก็ต้องเป็นสีเขียวเหมือนกันนะฮะแล้วก็กดปุ่ม buy ด้านขวาได้เลยในแท่งถัดไปนะแบบนี้ง่ายๆเลยนะสำหรับออเดอร์นี้นะก็สามารถลุ้นทำกำไรกันได้ง่ายๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้เรามาดูขา sell บ้างนะครับให้สังเกตเหมือนเดิมครับคอขวดเหมือนเดิมแต่มีแท่งสีแดงทะลุมาและ MACD ตัดกันเป็นสีแดงก็เข้าไปซื้อออเดอร์ sell ในแท่งต่อไปหลังจากแท่งที่ทะลุได้เลยนะครับสังเกตดูเห็นไหมแค่นี้เองครับเราก็สามารถเข้าทำกำไรออเดอร์ด้วยเทคนิคนี้ไม่ต้องทบไม้นะครับออเดอร์เดียวเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์กันดีกว่านะครับในการเข้าทำกำไรกัน ไปเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อเข้าทำกำไรเราเจอแล้วนะครับตอนนี้คู่UJ นะครับ UJ เรามาดูว่าน่าจะมีออเดอร์ของเราไหมEG EG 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 เข้า pattern เราพอดีครับกด buy เลยนะครับเห็นไหมแท่งทะลุคอแคบและแท่งทะลุครับกด buy ในราคาเปิดได้เลยนะหรือว่ารอราคาย่อมาใกล้เส้นขอบ Bollinger Band แล้วเข้าออเดอร์ก็ได้เช่นกันเรามาดูกันครับว่าจะสามารถทำกำไรกันได้หรือไม่ และแล้วนะครับเราก็สามารถทำกำไรในออเดอร์แรกมาได้นะครับ เนื่องจากเทรนเป็นเทรนขาขึ้นพอดีนะ เรา follow ต่อได้เลยอีก1ออเดอร์นะครับ สังเกต MACD ด้านล่างเห็นไหมนะครับ เราสามารถซื้อตั้งแต่ราคาเปิดหรือว่าซื้อในราคาที่ใกล้เส้น Bollinger Band ด้านตรงนี้ขอบๆด้านล่างได้นะครับไปเรามาดูว่าทำกำไรกันได้หรือไม่ และแล้วนะครับก็จบด้วยออเดอร์ที่เป็นกำไรของเรานะครับ การเทรดที่ขอกันมาในคลิปนะครับว่าขอ 1 นาทีนะครับ1ออเดอร์แบบไม่ต้องทบไม้ได้ไหมได้เลยนะครับเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะครับเชื่อว่าเป็นหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับในวงการเทรด Binary สามารถทำกำไรกันได้ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดใจกดคลิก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 รัวๆหน้าจอกันด้วยนะครับทุกคน